สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดบอลบิ๊กจอร์สประจำวันที่1เมษายนนะครับ เริ่มต้นเดือนใหม่นะครับวันนี้วันที่1นะฮะ มาสรุปผลบอลของบิ๊กจอร์สเมื่อคืนก่อนแล้วกันนะครับบิ๊กจอร์สให้ หน้า YouTube ไปนะครับ1ตัวเป็นบอลเดนมาร์กดิวิชั่น1นะครับนี่ฮะ เอสเบิร์กนะครับพบ โฮโบนะครับบิ๊กจอร์สให้สูงแรก1ลูกไปนะครับจบ3เม็ดนะครับคู่นี้กินเต็มครับครึ่งหลัง4เม็ดนะครับ รู้สึกจะยิงนาทีที่3นะครับเม็ดแรก กินเต็มนะครับ ของสูงแรกของบิ๊กจอร์สนะฮะ แล้วเรามาดูหน้า Facebook ของบิ๊กจอร์สนะครับบิ๊กจอร์สให้ตัวนี้ไปนะครับ นี่ครับเป็นบอลหญิงนะครับลียงหญิงนะครับพบยูเวนตุสนะครับสูงแรกลูกควบลูกครึ่งนะครับคู่นี้ ไม่มีในบ้านผลบอลนะฮะ บอลน้อยครับเมื่อวาน คู่นี้ครึ่งแรกจบ 2-0 นะครับกินเต็มนะครับครึ่งหลัง 3-1 นะครับโอ้โหยิงถล่มทลายนะครับคู่นี้ นี่ บอลสกอร์สูงกินเต็มนะครับคู่นี้ นี่และก็ในกลุ่มของบิ๊กจอร์สนะครับ บิ๊กจอร์สกดไปตัวเดียวเองครับ บอลน้อยมากครับเมื่อวานนี้ นี่ครับ โลโคโมทีฟมอสโกนะครับบอลหญิงเหมือนกันนะฮะ บิ๊กจอร์สกดสูงเต็ม3ลูกไปนะครับครึ่งแรก2เม็ดเลยนะฮะครึ่งหลังเพิ่มมาเม็ดเดียวนะครับยิงแค่เม็ดเดียวนะครึ่งหลังน่าเสียดายนะครับยกไปนะครับคู่นี้ แต่ก็ต้องขอดีใจกับเพื่อนๆที่ติดตามบิ๊กจอร์สในช่อง YouTube และหน้า Facebook ของบิ๊กจอร์สนะครับ กินเต็มทั้งคู่นะฮะ แล้วเรามาดูวันนี้กันนะครับ วันนี้เรามาดูทีเด็ดบอล1ตัวก่อนแล้วกันครับหน้า YouTube นะฮะ บิ๊กจอร์สแนะนำบอลโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับคู่ระหว่างบาก้าอันดับ4เจ้าบ้านนะครับพบกับเบนฟิก้าอันดับ3นะฮะทีมเยือนคู่นี้เตะกันเวลา 2:15 น.นะฮะ เรามาดูสถิติของ2ทีมนี้กันนะครับ นี่ครับ คู่นี้เคยเจอกันมานัดล่าสุดนะครับปี 2021 เดือน 11 นะฮะ เบนฟิก้าชนะ 6-1 นะครับครึ่งแรก 4-1 นะครับโอ้โห วันนี้บาก้าเจ้าบ้านนะครับเรามาดูสถิติของเจ้าบ้านนะครับ10นัดหลังสุดของเขานั้นชนะ5เสมอ3แพ้2ครับมีสูงแรกทั้งหมด7เกมครับมี3เกมที่เสมอ 0-0 นะครับครึ่งแรก แล้วเรามาดูทีมเยือนครับ นี่ เบนฟิก้านะครับ10นัดหลังสุดของเขานั้นชนะ6เสมอ3แพ้เกมเดียวนะฮะ มีสูงแรกทั้งหมด8เกมครับมี2เกมที่เสมอ 0-0 นะครับ นี่ฮะ คู่นี้นะครับบิ๊กจอร์สนะครับ จะเกรงจะเต็งไปที่สูงแรกนะฮะ แต่น้ำนี่แข็งมากครับน้ำ79เองนะฮะ1เม็ดนะครับสูงแรก1เม็ดน้ำ79นะครับต่ำ1เม็ดน้ำบาท11ตังค์นะครับโอ้โหยั่วยวนให้เรากดต่ำนะฮะ แต่บิ๊กจอร์สเลือกกดสูงแรกนะครับในราคา1เม็ดครับ นี่ และรอบอลเตะ ไม่เกิน20ทีครับไม่เกิน20นาทีครับย้ำเข้าไปฮะ ถ้ายังไม่มีสกอร์นะ ย้ำครึ่งควบลูกเข้าไปครับ นี่ฮะ บิ๊กจอร์จคิดว่าครึ่งแรก1เม็ดมีแน่ครับฟันธงฮะ และบิ๊กจอร์จขอแนะนำกลุ่มนะครับ นี่กลุ่มที่บิ๊กจอร์จกดบอลสดให้ทีเด็ดบอลทุกวันนะครับนี่ครับกลุ่มนี้ฮะ ไม่ว่าจะเป็นบังมีนเหมยลี่เจดาพี่เป็ดปางเงียม บังโอ ซีมอนนี่ครับโยนทีเด็ดเข้าทุกวันนะครับตามเซียนท่านไหนก็ นี่ครับรอติดตามในกลุ่มได้เลยครับ นี่ตัวนี้บิ๊กจอร์จกด บอลเมื่อเช้านี้นะครับ 8:20 นะครับยังไม่เตะ กดไป 8:20 นะครับบอลเตะ 9:30 นะยังไม่เตะนะครับคู่นี้สูงแรก1เม็ดไปนะครับ นี่ของปางเงียบนะฮะ นี่โลโคโมทีฟที่บิ๊กจอร์จกดเมื่อคืนนะครับ สี่ทุ่มยี่สิบสาม นะครับบอลเตะ สี่ทุ่มห้าสิบเก้า นะครับ ยกครับยกคู่นี้ยกนะฮะ เพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจเข้ากลุ่ม VIP กลุ่มนี้นะครับนี่กลุ่มนี้ครับ แนะนำเลยครับแอดไลน์หาบิ๊กจอครับไลน์บิ๊กจอนี่ครับ ขอไปนะ JOSS_88 นะครับไลน์ส่วนตัวบิ๊กจอนะครับแอดไลน์มาครับเดี๋ยวบิ๊กจอดึงเข้ากลุ่มนะฮะ และสำหรับวันนี้บิ๊กจอต้องขอตัวก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะฮะ อ๋ออย่าลืม กดติดตามช่อง YouTube ของบิ๊กจอด้วยนะครับช่องใหม่ช่องนี้นะฮะ และสำหรับวันนี้บิ๊กจอต้องขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ